สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนทำการประมาณค่าในช่วงแบบ IDW นะครับ ในโปรแกรม QGIS นะครับ ทีนี้ข้อมูลตัวอย่างของผมเนี่ยจะเป็นข้อมูลก็คือสถานีอุตุนิยมวิทยานะครับ แล้วก็ข้อมูลอุณหภูมิอากาศ ทีนี้ข้อมูลสถานีอุตุนิยมวิทยาของผมเนี่ยจะเป็นข้อมูลจุดนะครับ หรือว่า point นั่นเอง เดี๋ยวลองเปิดตาราง attribute ให้ดูนะครับ จะพบว่าในตาราง attribute เนี่ยครับ ยังไม่มีข้อมูลอุณหภูมิอยู่เลยนะครับ ยังไม่มีอุณหภูมิเลย มีแค่ค่าแกน x แกน y แล้วก็ ดับเบิลยู เอ็ม โอ station นะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ temperature sheet นะครับ ตัวนี้ไฟล์เป็น Excel เนาะ คลิกขวาแล้วก็ Open Attribute นะครับ จะพบว่าในนี้จะมีตัว temperature อยู่นะครับ ก็คือตัวอุณหภูมินะครับ แล้วก็มี ดับเบิลยู เอ็ม โอ station เนี่ย ซึ่งเหมือนกันกับในสถานีอุตุนิยมวิทยา ทีนี้ข้อมูลเนี่ยครับที่เป็น station name ก็คือชื่อสถานีอุตุกับจังหวัดเนี่ย มันขึ้นเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับ ทีนี้เราจะต้องเปลี่ยน encoding ก่อนนะครับ การเปลี่ยน encoding ก็ไปที่ตัว temperature ตัวนี้ครับ sheet แล้วก็คลิกขวา property ทีนี้ให้ไปที่ source ครับ อ่า จะมี data source encoding ตัวนี้ครับ ทีนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดไม่ได้เป็น ที ไอ อาร์ เอส หกสองศูนย์ เนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนมาเป็น ที ไอ อาร์ ที ไอ เอส หกสองศูนย์ นะครับ แต่ทีนี้เราใช้ตัวนี้แล้ว แล้วมันไม่ขึ้นเนี่ยครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น ยู ที เอฟ แปด นะครับ อ่ะ กด Apply แล้วกดโอเคดูครับ เดี๋ยวเราไปเปิดตาราง Attribute ของ Temperature Sheet ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ จะพบว่าขึ้นเป็นตัวภาษาไทยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ก่อนที่เราจะนำไปทำการประมาณค่าช่วงเนี่ย ประมาณค่าในช่วงแบบ IDW นะครับ เราจะต้องทำการจอยข้อมูลนะครับ หรือว่าการเชื่อมโยงตาราง ระหว่างตาราง attribute ของสถานีอุตุนิยมวิทยากับตาราง attribute ของ temperature นะครับ ให้ไปที่สถานีอุตุนิยมวิทยานะครับ คลิกขวา แล้วก็ property นะครับ เลือกมาตรงคำว่า join นะฮะ join แถบที่ชื่อว่า join อ่ากดเครื่องหมายบวกครับ add new join นะครับ ก็คือทำการ join ใหม่ ตัวนี้ join layer ก็คือ temperature นะครับ ให้เลือก field ที่เหมือนกันนะครับ ก็คือ ดับเบิลยู เอ็ม โอ สองตัวทั้งสองตัว ตัวนี้คือ primary key นะครับ แล้วกดโอเค กด apply แล้วก็กดโอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวเราดูนะครับอ่ะตารางจะมาต่อกันแล้วครับ เห็นไหมครับ จะมีชีตจะมี attribute มีคอลัมน์นะครับ ที่ชื่อว่า temperature มาต่อนะฮะ temperature sheet หนึ่ง temperature นะครับ ชื่อ field ทีนี้ เราจะใช้ processing toolbox ตัวนี้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่มีเนาะ ให้ไปที่คำว่า processing แล้วติ๊กคำว่า toolbox นะครับอ่า processing แล้วคลิก toolbox ทีนี้ ให้ search คำว่า ไอ ดี นะฮะ IDW นะครับ เลือกเป็นตัวแรกครับ IDW interpolation ตัวนี้ vector layer vector ก็คือข้อมูล vector นะครับ ในที่นี้ก็คือสถานีอุตุนิยมวิทยา ซึ่งอยู่ในรูปของ shape file นะฮะ interpolation attribute นะครับ ตัวนี้ก็เลือกเป็น temperature sheet หนึ่ง temperature นะครับ ก็คือตัวที่เราต้องการประมาณค่านะครับอ่าทีนี้ตรงนี้ครับ vector layer ตรงนี้ให้กดเครื่องหมายบวกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วบอกด้วยว่าเป็นข้อมูลจุดนะครับอ่าตัวนี้อีกที่หนึ่งที่เราต้องเซตนะครับ ก็คือ extent ของข้อมูลก็คือว่าถ้าเราไม่ไม่ตั้งไว้นะครับ ผลลัพธ์ของเราเนี่ยจะได้แค่ตรงที่จุดอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเราตั้งเนี่ย มันจะครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดเนาะอ่ะตัวนี้ครับ ผมจะเลือกเป็น use layer extent ตัวนี้ครับ use layer extent ผมเลือกเป็น Thailand boundary นะครับอ่าตัวนี้ก็คือ resolution หรือว่ารายละเอียดเชิงพื้นที่เนาะ ก็คือเดี๋ยวผมจะตั้งไว้สัก ห้าพัน เมตรนะครับ หน่วยที่เราได้ หน่วยที่เราใช้นะครับ จะขึ้นอยู่กับระบบพิกัดแผนที่เนาะ ตัวนี้ใช้ระบบพิกัดกิจ ยู ที เอ็ม มีหน่วยเป็นเมตรนะฮะ แล้วก็ตัว interpolate ตัวเนี้ย เขาให้ save นะครับ เลือกที่จัดเก็บและตั้งชื่อผลลัพธ์นะฮะ แต่ผมก็จะไปตั้งชื่อผลลัพธ์เป็น IDW test นะครับ Temp กด save นะครับ แล้วก็กด run ครับ เราจะได้ข้อมูลที่ทำการประมาณค่าช่วงมาแล้วครับ แล้วก็ จะเห็นว่า ข้อมูลจะถูกเปลี่ยนจาก Vector เป็น Raster นะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนพารามิเตอร์ตัวหนึ่งเนาะ ก็คือค่าตัว distance coefficient นะ P เนาะ ผมลองเปลี่ยนเป็นสักห้านะครับ สักห้า ตัวนี้ก็คือ เขาบอกว่ามันใส่ได้ค่าสูงสุดก็คือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ ต่ำสุดคือศูนย์ ถ้าเกิดค่าโดยปริยายก็คือสองนะ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนแล้วก็ตั้งชื่ออีกหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าผลลัพธ์เนี่ยจะแตกต่างกันไหมนะครับ แล้วผมกดรันเห็นไหมครับ ผลลัพธ์ ผลลัพธ์แตกต่างกันนะครับ แต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ย เราก็ใช้ค่าโดยปริยายนะฮะ ก็คือที่เขาเซตไว้ก็คือสองนะครับ แต่ผมจะลองเปลี่ยนสีนะครับก็จะได้ประมาณนี้แผนที่ จากการประมาณค่าช่วง สมมุติว่าเราอยากตัดข้อมูล raster ตัวนี้ครับ เป็นประเทศไทยนะครับ เป็นรูปประเทศไทยก็ให้ไปที่คำสั่งที่ชื่อว่า raster แล้วครับ แล้วก็ extraction แล้วก็ clip raster by mask mask layer นะครับ ตัวนี้ก็ใส่ตัวที่เราต้องการจะตัดลงไปนะฮะ ตัวนี้ ก็ target ก็ตัวเดียวกันครับ ทีนี้ก็ตั้งชื่อผลลัพธ์ได้เลย ไฟล์ที่ถูกตัดจะเป็น .tiff นะครับ ครับสำหรับผลลัพธ์ข้อมูลที่ได้มาเนาะก็จะเป็นรูป อุณหภูมิอากาศของ ประเทศไทยนะฮะเดี๋ยว ลองอีกสักรอบ จัดค่าสีนะฮะ นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดี